สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องไก่ Toyota ครับ วันนี้นะครับเราก็มารีวิวที่มอเตอร์โชว์กันเลยนะฮะพบกับรุ่นนี้เลยครับ รุ่น GR ตัวท็อปนะครับ Revo นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้นะครับ เดี๋ยวไก่พาไปชมนะครับว่าราคารุ่นนี้เท่าไหร่นะครับแล้วสเปคเป็นยังไงบ้างนะฮะลองไปชมกันเลยครับ
พบกับรถ Revo GR Sport Model Year 2024 ที่ดูดุดันมาก ๆ ในความเป็น Toyota ไม่ได้ดูดุดันแค่หน้าตานะครับ แต่หัวใจเครื่องยนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงให้ดูดุดันขึ้นด้วยเครื่องยนต์ 2,800 ซีซี ให้กำลังสูงสุดที่ 224 แรงม้า แรงบิด 550 นิวตันเมตร แรงและใหญ่สุดใน Toyota Revo มีการปรับเปลี่ยน ECU ต่างๆ ให้เข้ามาตรฐาน Euro5 การปรับจูนหัวฉีดน้ำมันให้เป็นละอองฝอยมากขึ้น ทำให้การเผาไหม้ดียิ่งขึ้น และเกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีด แต่มีการปรับ ECU ให้มีลักษณะนิสัยในการเปลี่ยนเกียร์ให้กระชับ และลากรอบให้จัดมากขึ้น เพื่อเพิ่มความสนุกในการขับขี่ และเร่งแซงได้อย่างมั่นใจ และประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 11.9 กิโลต่อลิตร ราคาตามรุ่น ราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาท แต่คันนี้เป็นสีแดง ราคาจะบวกเพิ่มอีก 10,000 เป็นราคาอยู่ที่ 1,509,000 บาท กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงาและดำด้าน มาพร้อมกับโลโก้ Toyota สีเทา และมาพร้อมกับกล้องมอง 360 องศา หรือที่เรียกว่าระบบ View Monitor และเรดาร์ที่ทำงานร่วมกับระบบ Dynamic Radar Cruise Control ตัวเรดาร์อยู่ตรงนี้นะครับ และระบบตัวนี้ทำงานร่วมกับระบบ Pre-Crash Safety ซึ่งจะทำให้รถตรวจจับรถคันหน้า และสั่งให้รถเตรียมน้ำมันเบรกไว้ เพื่อให้เบรกได้ทัน และเบรกได้สั้นลง และถ้าไม่มีการเบรกตัวรถจะชะลอความเร็วให้เอง เพื่อลดความเสียหายในการชน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่นั่นเองครับ เรามาดูไฟหน้ากันต่อนะครับ ไฟหน้ายังเป็นแบบ Bi-Beam LED และมีการรมดำด้านในของโคมไฟมาด้วยนะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวัน หรือที่เราเรียกว่า Daytime Running Light แบบ LED สีขาวลายเส้น มาพร้อมกับไฟเลี้ยวสีเหลือง และไฟตัดหมอกแบบ LED สีขาว เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เวลาหมอกลงจัดหรือฝนตกหนักนะครับ
และด้านหน้าก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุด สีเดียวกับตัวรถ ติดที่กันชนรถ แบบในรูปนี้เลยนะครับ
และดูจากด้านหน้าจะรู้สึกว่ารถกว้างขึ้น และจริงครับ GR Sport 2024 นี้ ด้านหน้าฐานล้อกว้างขึ้น 14 เซนติเมตร ด้านหลังกว้างขึ้น 15.5 เซนติเมตร และเมื่อฐานล้อหลังกว้างกว่าฐานล้อหน้า ทำให้การขับขี่มันทัดและแน่นมากขึ้น เป็นสไตล์ของรถแข่งหรือรถแรลลี่อย่างแท้จริง เพื่อให้รถเวลาขับเคลื่อนดันไปด้านหน้า แล้วเวลาเลี้ยวก็จะทัดและแน่นมากครับ ซุ้มล้อสีดำด้าน และรูปทรงล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 นิ้ว ที่สามารถรับแรงกระแทกได้อย่างสมดุล มาพร้อมกับยาง All Terrain BF Goodrich 265/65 R17 เบรกถูกปรับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยจานเบรกที่ใหญ่มากขึ้น และทั้ง 4 ล้อเป็นดิสเบรกที่เบรกหนึบขึ้นไม่สะท้านเท้า โช้คอัพและคอม้าถูกปรับให้แข็งแรงมากขึ้น และมีความสูงจากรุ่นเดิม 20 มิลลิเมตร กระจกมองข้างสีดำเงา มาพร้อม Blind Spot Monitor ระบบตรวจจับรถในมุมอับสายตา ซึ่งจะทำงานควบคู่กับเรดาร์ที่ฝังอยู่ที่กันชนด้านหลังตรงนี้เลยครับ และมาพร้อมกับกล้องมองรอบคันอยู่ด้านใต้กระจกนะครับ มือจับสีดำเงา พร้อมระบบเปิดประตูแบบ Smart Entry คือเวลาเปิดรถ สามารถกดปุ่มเปิดรถด้วยปุ่มเพียงปุ่มเดียวเท่านั้นครับ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม ดูสวย และดูสปอร์ตสปอร์ต roll bar ช่วยทำให้รถมีเสถียรภาพมากขึ้น สวยและเท่ ช่วยลดแรงบิดของตัวรถและชัสซีทำให้ขับรถได้อย่างมั่นใจขึ้น เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ ล้อหลังมาพร้อมช็อคแอบซอร์เบอร์แบบ monotube มาพร้อมกับแหนบซ้อน 5 แผ่น และด้านล่างมาพร้อมเหล็กกันโคลงเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding ให้ความสว่างที่ชัดเจนแต่ไม่แยงตาผู้ขับขี่ด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับกันชนท้ายสีดำเมทัลลิก พร้อมเซ็นเซอร์ถอย 4 จุด และฝาท้าย พร้อมกล้องมองหลัง มาพร้อมกับระบบช่วยผ่อนแรงน้ำหนักที่ฝาท้ายเวลาเปิด ก็จะช่วยลดน้ำหนักของฝาท้ายนะครับทำให้เปิดง่ายขึ้นนะครับ และสบายมือขึ้นครับ มาพร้อมกับกระบะไลเนอร์ พร้อมจุดยึดของ 4 จุด ตามรูปนี้นะครับ ไก่พาชมด้านในกันต่อนะครับ ด้านในเบาะจะเป็นเบาะหนังแบบหนังกลับ พร้อมเจาะรู และหนังสังเคราะห์เดินด้ายสีเทา พร้อมสัญลักษณ์ GR เบาะด้านหลังมาพร้อมที่พักแขน สาย belt สีแดง และปรับแยกได้ 2 ระดับ คอนโซลหน้า สี Smoke Silver ลาย Hydrograph และสีดำ metallic พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง พร้อม center mark สีแดง เดินด้ายสีขาว และแถบสี Smoke Silver พร้อมสัญลักษณ์ GR แป้นคันเร่งและเบรกเป็นแบบสปอร์ต เกียร์ หัวเกียร์หุ้มหนัง และเกียร์ออโต้ 6 สปีด มาพร้อม Paddle Shift ที่พวงมาลัยแบบในรูปนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้จาก Paddle Shift ที่พวงมาลัยก็ได้ครับ มาพร้อมกับระบบ Smart Entry หรือที่เราเรียกว่า Push Start กดปุ่ม Start เพียงปุ่มเดียวไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ มาพร้อมกับสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ Eco หรือ Power Mode Eco Mode ก็จะให้การขับขี่ที่ประหยัด แต่ Power Mode ก็จะให้การขับขี่ที่ตอบสนองความเร็วได้อย่างทันใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อตัวนี้เป็นแบบออโต้ แค่บิดก็สามารถใส่เกียร์ 4 High ได้เลย บิดอีกทีก็จะเป็น 4 Low ขออธิบายการใส่เกียร์ 4 ครับ สำหรับ Toyota ของเรา กรณีที่จะเปลี่ยนจากขับ 2 มาเป็นขับ 4 High หากขับความเร็วที่ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเปลี่ยนมาเป็น 4 High ได้เลยครับ แต่หากจะเปลี่ยนจาก 4 High เป็น 4 Low หรือที่เราเรียกว่า 4L เราจะต้องจอดให้รถหยุดนิ่ง และเปลี่ยนไปที่เกียร์ว่าง แล้วถึงจะเปลี่ยนมาใช้ 4L ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ กระจกมองหลังจะเป็นกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ คือเมื่อมีรถที่ขับตามมาและเปิดไฟสูง ไฟจะไม่แยงตาเรานะครับ กระจกจะทำการปรับลดแสงให้เองอัตโนมัติครับ เครื่องเสียงมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว รองรับระบบเชื่อมต่อแบบไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบ T-Connect มาพร้อมกับลำโพง 6 ตำแหน่ง และเครื่องปรับอากาศจะเป็นแบบอัตโนมัติ ปรับแยกซ้ายขวา พร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 พร้อมช่องปรับอากาศด้านหลัง พร้อมช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า DC 12 โวลต์ 2 ตำแหน่ง และ AC 220 โวลต์ อีก 1 ตำแหน่งครับ มาพร้อมกับ Wireless Charger ช่องชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย คือวางโทรศัพท์ลงไป โทรศัพท์ก็จะชาร์จเองอัตโนมัตินะครับ แต่โทรศัพท์ที่ใช้ชาร์จจะต้องรองรับการชาร์จแบบไร้สายเช่นกันนะครับ เรามาดูระบบนิรภัยต่างๆของรถกันนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็จะมีไฟหน้าแบบออโต้ คือจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงเปิดปิดไฟหน้าเองนะครับ และจะมีระบบ Cruise Control หรือที่เรียกว่า Dynamic Radar Cruise Control มาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC แบบออโต้ TRC ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน DAC ระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉิน DHC ระบบควบคุมเฟืองท้าย Auto Limited Slip Deflected ระบบควบคุมการปรับลดความเร็ว Dynamic Radar Cruise Control ระบบความปลอดภัย PCS ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ LDA โครงสร้างนิรภัย GOA คานเหล็กนิรภัยด้านข้าง ถุงลมนิรภัย 7 จุด และทั้งหมดนี้ทำให้เราขับขี่อย่างมั่นใจและปลอดภัยไปกับเรา Toyota Hilux REVO GR Sport
เป็นไงบ้างครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่เรานำเสนอไปนะครับ ถ้าสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของนะฮะโทรติดต่อที่เบอร์ไก่ด้านล่างได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไก่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไก่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ